เดี๋ยววันนี้นะครับครูจะแจกใบงานให้นักเรียนทำไปเป็นการบ้านคนละ1แผ่นนะครับนักเรียนทุกคนก็อย่าลืมทำมาส่งครูด้วยนะครับ
ผมชื่อต้น เด็กชายคนหนึ่งที่ใฝ่ฝันว่าโตขึ้นอยากจะมีชีวิตที่ดี
วันนี้มีการบ้านเหรอครับลูก
ครับแม่
ไหนแม่ดูซิ แล้วลูกฝันว่าอยากเป็นอะไรเหรอครับ เครื่องดนตรีไทยที่ลูกเห็นพ่อเขาทำเองกับมือชอบเล่นให้แม่ฟังบ่อยๆ
ผมอยากจะเป็นครูดนตรีไทยครับแม่
การเดินทางตามความฝันของผมได้เริ่มต้นขึ้นจากกระดาษแผ่นนั้น ผมทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนัก ซ้อม ซ้อม แล้วก็ซ้อม
ซอนฟามีเรโดทีลาซอนฟามีเรโดทีลาซอน
แม่ครับ ผมสอบติดแล้วครับแม่
ผมเชื่อว่าทุกความฝันสามารถเกิดขึ้นและเป็นจริงได้ ถ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจและห่างไกลจากยาเสพติด